ก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man และสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็สรุปพูดคุยหลังอ่านมังงะ Chainsaw Man ในตอนที่ 111 นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อ่านมังงะตอนนี้ก็สามารถไปอ่านได้ที่แอปพลิเคชันมังงะ Plus นะครับซึ่งก็มีเพื่อนๆเนี่ยถามมานะครับว่าทำไมผมเนี่ยถึงอ่านมังงะ Plus ไม่ได้ก็คือมังงะ Plus เนี่ยมันจะอ่านได้แค่ 3 ตอนแรกกับ 3 ตอนล่าสุดนะครับถ้าเกิดว่ามันมีตอนใหม่ลงมาเนี่ยตอนเก่ามันก็จะหายไปนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด Chainsaw Man ลงตอนใหม่มาเนี่ยต้องรีบไปอ่านก่อนนะครับผมค่อยมาดูคลิปโอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโดยในตอนนี้ผมจะขอสรุปแบบคร่าวๆเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการคุยกันของมิทากะแล้วก็ยูโกะซะมากกว่านะครับจะมีประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยแค่ไม่กี่อย่างนะครับโดยจากในตอนที่แล้วยูโกะก็ได้รอดใช่ไหมครับแต่ว่ายูโกะเธอก็ได้กลายเป็นปีศาจแบบเต็มตัวเลยยูโกะได้มาหามิทากะนะครับยูโกะเนี่ยได้บอกว่าเธอเนี่ยแค่จะมาลานะครับมิทากะเนี่ยไม่ต้องเปิดประตูมาหาเธอหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเปิดมาเนี่ยเธออาจจะอยากกินมิทากะก็ได้แต่ว่ามิทากะก็ไม่กลัวนะครับมิทากะก็ได้เปิดประตูไปหายูโกะนะครับมิทากะก็ได้ถามยูโกะนะครับว่าเป็นยังไงอยากกินฉันหรือเปล่าซึ่งยูโกะเธอก็ได้บอกว่าไม่อยากกินนะครับแต่ว่าปฏิกิริยาของยูโกะเนี่ยคือมันก็อยากแหละเพราะว่าตอนนี้ยูโกะก็ไม่ต่างจากปีศาจไปแล้วใช่ไหมครับยูโกะเนี่ยเลยบอกนะครับว่าถ้าเกิดเธอไม่มองหน้ามิทากะตรงๆเนี่ยเธอก็คงไม่อยากกินมิทากะหรอกมันก็แบบช่วยหักห้ามใจได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มองหน้ายูโกะบอกว่าที่เธอมาเนี่ยเธอแค่ต้องการจะมาบอกลาเท่านั้นยูโกะบอกว่าหลังจากที่บอกลามิทากะเสร็จแล้วเนี่ยยูโกะเธอจะไปหาญาติห่างๆของเธอนะครับเพราะว่าญาติของเธอเนี่ยมีนักล่าปีศาจอยู่นะครับยูโกะจะลองไปปรึกษาดูว่าช่วยทำให้เธอหายกลายเป็นปีศาจกลับมาเป็นคนปกติได้ไหมถ้าเกิดว่าทำได้ก็โชคดีไปแต่ว่าถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยแล้วโดนฆ่าก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าเธอเนี่ยทำตัวเองซึ่งมิทากะที่ได้ฟังก็รู้สึกผิดนะครับเพราะว่าที่ยูโกะต้องกลายมาเป็นแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะมิทากะนะครับเพราะยูโกะอยากปกป้องมิทากะก็เลยได้ไปทำสัญญากับปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมแต่ว่ายูโกะบอกนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกสาเหตุที่ยูโกะไปทำสัญญากับปีศาจเนี่ยก็เป็นเพราะว่ายูโกะเธออยากจะเป็นเหมือนเชนซอแมนนะครับเพราะเธอเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดเธอเป็นเหมือนเชนซอแมนแล้วเนี่ยคนอาจจะหันมาชอบเธอเหมือนกับเชนซอแมนนะครับที่เป็นที่ฮอตฮิตยูโกะบอกว่าที่เธอบอกกับมิทากะว่าที่ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อมิทากะเพื่อปกป้องมิทากะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นยูโกะคิดว่าถ้าเกิดบอกกับมิทากะไปแบบนั้นว่าเธอเนี่ยอุตส่าห์ทำสัญญากับปีศาจเพื่อช่วยมิทากะมิทากะเนี่ยอาจจะยอมมาเป็นเพื่อนกับเธอก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยูโกะเธอก็ไม่เคยมีเพื่อนมาก่อนเหมือนกันยูโกะคิดว่าตอนนี้เธอเนี่ยมันเลวร้ายที่สุดกลับตัวไม่ทันแล้วเธอเนี่ยฆ่าคนข้างบ้านฆ่าคนในโรงเรียนสิ่งที่เธอทำลงไปเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าความเที่ยงธรรมเลยสักนิดตั้งแต่ที่เธอทำสัญญากับปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงแล้วก็ความคิดของผู้คนมากมายจนเธอเนี่ยไม่รู้แล้วนะครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ซึ่งมิทากะที่ได้ฟังความในใจของยูโกะเนี่ยมิทากะก็มีสีหน้าที่แบบเข้าใจความรู้สึกเลยนะครับว่าตอนนี้ยูโกะกำลังรู้สึกอะไรอยู่แต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับมิทากะเนี่ยเธอก็ได้ตะโกนเรียกชื่อยูโกะแบบดังมากๆนะครับเพราะว่าเหมือนยูโกะเนี่ยกำลังทำอะไรสักอย่างและสิ่งที่ยูโกะกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือยูโกะเนี่ยเธอได้ทำการใช้ เป็นหางของเธออันนึงนะครับไปพันคอมิทากะ ซึ่งยูโกะเนี่ยเธอทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับทำไปโดยแบบสัญชาตญาณของปีศาจเลยยูโกะที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รีบหยุดโจมตีมิทากะในทันทีเลยนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ตั้งใจเหมือนแบบร่างกายมันขยับไปเอง ซึ่งยูโกะได้บอกว่าตอนนี้เธอเนี่ยไม่รู้แล้วว่าเธอเป็นตัวเองอยู่หรือเปล่า เธอต้องไปแล้ว ที่เธอมาบอกลาเนี่ยเป็นเพราะว่ามิทากะเป็นเพื่อนคนแรกของเธอนะครับแล้วก่อนที่ยูโกะจะไปยูโกะก็ได้เตือนมิทากะนะครับว่ามิทากะเนี่ยห้ามไปทำสัญญากับปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเด็ดขาดนะครับยูโกะบอกว่าปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยมันยังอยู่ในโรงเรียน ซึ่งก่อนที่ยูโกะจะไปมิทากะก็ได้วิ่งไปเอารองเท้ามาให้ยูโกะนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ยูโกะไม่ได้ใส่รองเท้าอยู่ ซึ่งยูโกะเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่มิทากะเนี่ยเลยบอกนะครับว่าถ้าเกิดไม่อยากได้เนี่ยก็เอาไปขายหรือไม่ก็เอาไปทิ้งก็ได้ ซึ่งมันเป็นคำพูดของยูโกะนะครับที่เคยพูดกับมิทากะไปก่อนหน้านี้ ที่มิทากะโดนเพื่อนแกล้งเอาไก่มายัดในรองเท้าทำให้ต้องวิ่งเท้าเปล่ากลับบ้าน แต่ว่ายูโกะเนี่ยก็ได้เอารองเท้ามาให้มิทากะแล้วก็ได้พูดประโยคนี้นะครับซึ่งเมื่อยูโกะได้ฟังประโยคที่มิทากะพูดกับเธอเนี่ยยูโกะก็ถึงกับหัวเราะเลยนะครับว่าเธอเนี่ยพูดอะไรน่าเขินอายแบบนั้นออกไปด้วยเหรอ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็แบบยืนจ้องหน้ากันแล้วก็หัวเราะ ซึ่งมิทากะก็ได้คิดในใจนะครับว่าเธอเนี่ยมันแย่ที่สุดเลยทั้งที่เพิ่งมีคนตายไปต้องมากมาย แถมตัวเธอเองเนี่ยก็เคยฆ่าอาจารย์กับหัวหน้าห้องไปด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยเธอยังสามารถหัวเราะได้ แล้วตอนนี้ก็ถึงการจากลาที่แท้จริงของมิทากะกับยูโกะแล้วนะครับยูโกะเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเธอจะเอารองเท้ามาคืนมิทากะเนี่ยก็เลยได้บอกนะครับว่าต้องคืนให้ได้นะ และยูโกะก็ได้ไปจากมิทากะ ตอนนี้ยูโกะก็ได้ออกเดินทางไปคนเดียวนะครับก็ได้กระโดดข้ามตึกข้ามกำแพงไปหาญาติของเธอนะครับที่เป็นนักล่าปีศาจไปปรึกษาว่าเธอเนี่ยจะสามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดทำไม่ได้ เธอเนี่ยก็อาจจะโดนฆ่าทิ้งอะไรแบบนี้ และเราเนี่ยก็ได้เห็นภาพของพวกยูจินะครับที่กำลังนอนหลับอยู่นะครับซึ่งยูจิเนี่ยก็นอนหลับอยู่กับหมาของมาคิมะนะครับที่เป็นมรดกที่มาคิมะเหลือทิ้งให้กับเดนจินะครับแล้วก็มีหัวของน้องนายูตะเล็กๆนะครับที่นอนข้างเดนจิ ส่วนทางด้านมิทากะเนี่ยก็ได้นอนเศร้าๆนะครับที่เธอต้องแยกทางจากยูโกะแล้วก็มีเด็กผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่เดนจิเนี่ยช่วยไว้จากยูโกะนะครับซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นร่างภาชนะให้กับสี่จตุอาชาเหมือนกับมิทากะแล้วก็โยรุประมาณนี้นะครับผมซึ่งอันนี้คาดเดานะไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าหน้าเนี่ยมันก็คลับคล้ายคลับคานะครับว่าอาจจะเป็นคนเดียวกันก็นั่นแหละครับตอนนี้ยูโกะก็ได้ออกเดินทางนะครับกระโดดคุยกับนกไปเธอเนี่ยไม่รู้ความคิดนกนะครับเธอก็คิดว่าอยากจะรู้จังว่านกเนี่ยคิดอะไรอยู่แต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับเพียงแป๊บเดียวเนี่ยระหว่างที่ยูโกะกำลังเดินทางอยู่จู่ๆเนี่ยยูโกะก็หัวหลุดนะครับผมแล้วก็พูดขึ้นมานะครับว่าเชนซอแมนเหรอแล้วก็เป็นเงาของเชนซอแมนนะครับกำลังถือขายูโกะขึ้นมาแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับ chainsaw man ในตอนที่ 111 สรุปยูโกะของเราไม่รอดนะครับอาจารย์แกให้ความหวังมาแค่ตอนเดียวพอมาในตอนนี้คือแบบหัวหลุดอย่างรวดเร็วคือปรับอารมณ์ไม่ทันเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยยังมี moment แบบซึ้งๆกับมิทากะแล้วก็ดิ่งๆนะครับพอตัดภาพมาอีกทีเนี่ยยูโกะหัวหลุดแล้วก็ตายไปแล้วคือในตอนนี้ส่วนตัวนะครับผมรู้สึกแบบมันค่อนข้าง down ๆนะแบบดิ่งๆอ่ะเพราะว่าในตอนที่แล้วยูโกะยังอยู่อยู่เลยเมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลยคือตัดภาพมันแค่ภาพ2ภาพอะยูโกะตายแล้วซึ่งผมน่าจะเคยบอกไปในคลิปไหนสักคลิปนึงนี่แหละว่าผมอะชอบยูโกะนะครับเพราะว่าปกติอะผมจะชอบตัวละครที่ผมสั้นนะครับพอในภาคเนี้ยมันมียูโกะโผล่มาผมก็เลือกว่าจะ main ตัวละครตัวนี้ดีหรือเปล่าก็คิดคิดอยู่นะครับแต่สุดท้ายก็ไปไวเหลือเกินนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับอาจารย์ฟูจิโมโตะในเรื่องของการสร้างความผูกพันตัวละครกับคนอ่านแล้วก็ตัดจบอย่างรวดเร็วประเด็นต่อมาก็จะเป็นประเด็นของปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมนะครับที่ยูโกะเนี่ยบอกว่าอย่าไปทำสัญญากับมันนะตอนนี้มันเนี่ยยังอยู่ในโรงเรียนซึ่งก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าไอ้ปีศาจตัวเนี้ยดูเหมือนว่ามันจะมีบทบาทมาตั้งแต่ในตอนแรกเลยที่มันไปทำสัญญากับหัวหน้าห้องใช่ไหมครับแล้วตอนนี้มันก็มาทำสัญญากับยูโกะนะครับซึ่งมันเนี่ยก็ยังไม่ตายซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าอาจารย์แกเนี่ยจะวางพล็อตเรื่องอะไรกับไอปีศาจตัวนั้นหรือเปล่าอาจจะเป็น key หลักสำคัญอะไรสักอย่างหนึ่งให้มิทากะเนี่ยไปจัดการอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันและประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงมากๆในตอนนี้ก็คือเชนซอแมนที่โผล่มาฆ่ายูโกะสรุปแล้วมันเป็นเดนจิหรือว่าเป็นเชนซอแมนตัวปลอมซึ่งส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเชนซอแมนเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เดนจิแน่นอนนะครับเพราะว่าเดนจิเนี่ยหลับอยู่อย่างที่เราเห็นในภาพแล้วช่วงเวลาที่ยูโกะถูกฆ่าเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงที่เช้ามากๆอะเช้ามืด6โมงอะไรแบบนี้อันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่คิดว่าน่าจะเช้ามากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นตอนกลางคืนใช่ไหมที่ตัดภาพไปที่หลับอยู่แล้วก็ตัดภาพมาตอนเช้ายูโกะคือคอขาดแล้วซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเชนซอแมนตัวปลอมนะครับที่มาฆ่ายูโกะแล้วอีกอย่างนะครับที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าใช่เดนจิก็คือต่อให้เป็นปีศาจก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยคิดว่าจู่ๆเดนจิมันจะโผล่มาฆ่าแบบดื้อๆแบบนี้เหรอส่วนตัวผมว่าเดนจิยังไงก็ไม่โผล่มาฆ่าปีศาจผู้หญิงแบบดื้อๆแน่นอนนอกจากปีศาจเนี่ยจะไปทำอะไรเชนซอแมนก่อนซึ่งยูโกะเนี่ยไม่มีทางทำอะไรเชนซอแมนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายูโกะมีเชนซอแมนเป็นเหมือนไอดอลของตัวเองแล้วก่อนที่ยูโกะจะตายเนี่ยยูโกะก็พูดมาด้วยใช่ไหมครับว่าเชนซอแมนแล้วก็มีเครื่องหมายแบบคำถามอะอารมณ์เหมือนเชนซอแมนหรือเปล่าดังนั้นตอนนี้ผมเลยคาดการณ์ก่อนนะครับว่าน่าจะไม่ใช่เดนจิแต่ว่าดูจากรูปลักษณ์ตรงเงามันเนี่ยมันเหมือนกับเชนซอแมนมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตรงมือนะครับที่จับขายูโกะแล้วก็มีรอยเลือดเหมือนเป็นการเก็บเลื่อยเข้าไปนะครับแล้วก็ตรงหัวเป็นใบเลื่อยเหมือนกันนะครับแต่มีจุดหนึ่งนะครับที่ไม่คล้ายกับหัวของเดนจิก็คือหัวของเดนจิเนี่ยมันจะมีด้ามจับตรงเลื่อยยนต์นะครับเป็นเหมือนที่จับตัวเครื่องอะแต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะแสงเงาหรือเปล่านะครับแต่เราเนี่ยไม่เห็นด้ามจับเหมือนของเดนจินะครับก็เลยก้ำกึ่งนะครับว่าสรุปแล้วมันใช่หรือไม่ใช่แต่ส่วนตัวตอนเนี้ยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่เดนจิแล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่เดนจิแล้วมันเป็นใครซึ่งก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ เท่าที่คิดออกตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นปีศาจประเภทเลื่อยเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเลื่อยแบบอื่นอะที่มันไม่ใช่เลื่อยยนต์เลื่อยไฟฟ้าแบบเดนจิอาจจะเป็นเลื่อยน้ำมันเลื่อยแบบใช้มือตัดเองหรืออะไรไม่รู้มีกี่ประเภทไม่รู้ก็อาจจะเป็นปีศาจแบบประเภทใกล้ๆกันมีรูปทรงคล้ายๆกันภาพเงาก็เลยคล้ายๆกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับหรืออีกอันนึงเนี่ยที่แบบค่อนข้าง advance หน่อยนะครับก็คือเดนจินั่นแหละแต่ว่าเป็นเดนจิอีก multiverse หนึ่งเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะครับผมแต่อันนี้ค่อนข้างกาวนะครับตัดทิ้งไปได้เลยก็นั่นแหละครับผมคิดว่าไอปีศาจตัวเนี้ยที่มาฆ่ายูโกะเนี่ยมันน่าจะเป็นต้นเหตุของข่าวลือไม่ดีของเชนซอแมนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวลือที่บอกว่าเชนซอแมนกินคนกินแมวทำตัวแบบชั่วเชนซอแมนจริงๆแล้วมันชั่วมันไม่ช่วยคนผมว่าเชนซอแมนตัวเนี้ยน่าจะเป็นเชนซอแมนแบบด้านมืดนะครับก็ต้องมารอดูกันในตอนหน้านะครับว่าสรุปแล้วไอหมอนี่มันใครแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เดนจิจริงๆนะครับผมว่าไอเชนซอแมนตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นต้นเหตุของสงครามระหว่างโยรุกับเชนซอแมนเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีก่อนหน้านี้มีแค่โยรุใช่ไหมครับที่ต้องการฆ่าเชนซอแมนต้องการต่อสู้กับเชนซอแมนส่วนมิทากะเนี่ยเหมือนจะแบบไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ไม่ค่อยเอาด้วยสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดการที่ยูโกะตายแล้วมิทากะเข้าใจผิดคิดว่าเชนซอแมนเป็นคนฆ่าเนี่ยผมว่าอาจจะเกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็รุนแรงขึ้นมากกว่าในตอนนี้ก็เป็นไปได้ก็มารอติดตามกันนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปของเราในวันนี้เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับเชนซอแมนในตอนนี้ก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ